ยังอยู่ที่แอป Coin Attack นะครับ ผมก็ยังสนุกอยู่ นี่ก็แทงไป สองพัน เหรียญ สี่ หก หกพัน เหรียญ แทงต่ำนะครับ แทงต่ำ สองพัน เหรียญ แล้วน่าจะเสียด้วย เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเสียหรือไม่เสีย โอ้เสียชิบหาย เวน แต่นี่ สี่พัน เหรียญก็น่าจะเสีย โอ้ เข้ารายการเสียตลอด เดี๋ยวมาดูครับว่าจะได้หรือเสีย ไอ้ไอ้สองพันก่อน ไอ้สี่พันนี่ว่ากันทีหลัง น่าจะเสียมากกว่า ไอ้นี้น่าลุ้น เหลือเวลาอีก เหลืออีกกี่ action วะ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด เหลืออยู่สาม action เดี๋ยวมาดูกันครับ โอ้แพ้อย่างนี้ โอ้แพ้จริงๆ อ๋อแทงซ่อมแทงซ่อม หนึ่งต่อสี่ อันนี้อัตรารองสูงนะครับผมจะแทงซ่อม วัดดวงไปเลย มันสูงนัก สวน สวนลายสวนลาย หวังรวยเลยครับ หนึ่งต่อเจ็ด รู้สึกว่าวันนี้มันพลิกไปสองเกมติดแล้วผมแพ้ไปสองเกมติด เกมเมื่อกี้เป็นสองเกมติดเกมนี้หวังพลิก ถ้ามันพลิกอีกทีก็ กลับมาเป็นเศรษฐีครับ แต่ถ้ามันไม่พลิก อย่าจกเหมือนเดิม เซียนยูรูหมูอยู่ตึก อาจจะพลิกก็ได้ ถ้าแทง สี่พันได้เท่าไหร่วะสี่คูณแปดแปดสี่สามสองโอ้ เกมเดียวพลิกได้เกือบแสนได้เกือบครึ่งแสน โอ้ได้หมื่นห้าถ้าพลิกได้หมื่นห้านะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันคลิปหน้าว่า มันจะพลิกหรือไม่พลิก ค่อยมาดูกันคลิปหน้านะครับ ตอนนี้เสียไปแล้วสองเกมซ้อน อันดับก็ตกต่ำ เสียแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ง่ายเสีย อันดับอยู่เท่าไหร่ละ โอ้สิบหก นี่เสียสองเกมซ้อน Get in a Dog World กับอะไรวะอันนั้นอ่านว่าอะไรวะกูแม่งโง่ซะด้วยเอาครับค่อยมาดูกัน คลิปหน้าครับว่ามันจะพลิกหรือไม่พลิก เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม บาย จุ๊บ